ที่ดินเนื้อที่ประมาณ สองไร่ สองไร่สามงานกว่า สามไร่นะครับสามไร่ ชิดติดถนนด้านนี้เลยครับ นี่ อบตน่าจะเตรียมลงท่อ นะครับอยู่อะไรนะทางเข้าวัดวาด ด้านอีกเส้นหนึ่งก็ไปชนกับ ชนกับหลังโรงงานนี่เลย นะครับ นี่แปลงนี้นะครับแปลงนี้มีต้นไม้ แปลงนี้มีต้นไม้ มีต้นไม้ นี่ครับเขตทาง เขตทางน่าจะประมาณนี้ ทางน่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับแปลงนี้ นี่แหละ เป็นสองโฉนดนะเป็นตัวทีอยู่ โฉนดแรกนี่ความลึกไม่เยอะมากครับหน้ากว้างเยอะหน้ากว้างน่าจะร่วม หกเจ็ดสิบเมตรโฉนดแรกสองงานกว่า ลึกก็แค่สักสิบห้าเมตร นี่ชิดทางตรงนี้นะครับ